สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูจะพามากิน ลูกชิ้นนะคะเพิ่งไปซื้อมาเบิ่งพุ่นนะเป็นตาแซ่บบ่ เป็นตาแซ่บบ่ค่ะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ จะพามากินลูกชิ้นนะคะ แบบแซ่บๆยั่วๆเนาะ แซ่บๆยั่วๆเลยนะคะ เพิ่งไปซื้อมา เจ้านี่นี่แซ่บที่สุดเด้พี่น้องแซ่บที่สุดนะคะ จัดจ้านเลยนะคะ เข้าสิกินเลยเลยค่ะ โอ้ยแซ่บหลาย เอาผักใส่น้ำ อย่างที่บอกว่าแซ่บหลาย เอาผัก ใส่น้ำ มื้อนี้ก็สิฝนตกคือเก่าแหละค่ะ ไม่ได้ออกไปไส ไม่ได้ออกไปไสเลยเพราะว่าฝนตก รู้สึกสิมากิน อยากสิบอก เด็ดขนาด นะคะ ชิ้นปลา คำเดียว คำเดียวเลย นั่งกินแบบไม่สนใจใคร นั่งกินแบบไม่สนใจใครนะคะ คำเดียว แบบยั่วๆ น่ากินหมด แซ่บ กินอ่าง กินอ่างเบิ่ง กินอ่างพี่น้องปื๊ดอันตอนนี้สมาตอนใหญ่ค่ะ มันเสียเขาได้ปะล่ะ ขอเปลี่ยนอันใหม่ก่อนขอเปลี่ยนอันใหม่ก่อน กินอ่าง สิเบิดแล้ว มื้อนี้บ่ค่อยหิวข้าวนะคะ เลยกินลูกชิ้น กินเล่น แซ่บขนาด มาค่ะ มา มากินนำกันนะคะ ไปสิเบิดละ อร่อยมาก ถูจักหน่อย เผ็ด ถู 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 โมมเลย โมมเป็นดาว เด็ดจัด ถู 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 เผ็ด มื้อนี้เพิ่งเลิกงานมาค่ะ หิวแฮง แต่ว่าบ่อยากเข้า เข้ามา หมดแล้วนะคะทุกคน แซ่บหลาย แซ่บ ขอบคุณนะคะทุกคนที่เข้ามาดู เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหนูนะคะ ชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปหนูจะทำคลิปอะไรนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะทุกคน สวัสดี